อ่ะนี่แล้ว กินไหม อ่ะกินไปลูก โอ้โหเกาดีเลย <laughs> เล่นเอาปากคาบเลยอ่ะแทนที่จะเอามือรับนะโอ้โห นี่เกินจริงๆเลยเนี่ย เอ๊ะ เอาปากมาคาบเอาอะ <laughs> พ่อใหญ่จ๋อ เฮ้ย นะไม่มีอะไร ได้ลำไยมาให้กิน จีบนิ้วนี่สองนิ้วคีบเลย แสบปัญญัง นาลิง <laughs>